ทำลายให้เรือจม
เอาใจเป็นปืนคม
เอาใจเป็นปืนคม
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เราสอบบรรจุได้เนี่ยไปบรรจุที่ไหนเราก็ต้องปฏิบัติงานที่นั่น แต่ทีนี้ขึ้นกับอยู่บริบทของแต่ละคนว่า เราอยู่ได้หรือเปล่า เรามีก็เรียกว่ามีอุดมการณ์คือบางคนก็อยู่ด้วยอุดมการณ์บางคนก็มีบริบทของตัวเอง อย่างเช่นถามว่าบางคนนั้นมาสอบลงที่ภาคใต้อยู่นราธิวาส อยู่ได้ปี2ปีก็ต้อง ก็ย้ายกลับ
พอเรามาเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยครูที่เข้ามาแบบจากที่แบบใจเต็มร้อยอย่างเงี้ยก็คืออาจจะมีการท้อกันบ้างหรือว่าอะไรบ้างเงี้ยค่ะแต่ก็คือแบบก็อยากจะฝากทุกคนเนาะฝากทุกคนในพื้นที่นี้แบบแบบ เรายังไงก็คือคนไทยด้วยกัน เนาะถึงว่าต่างเชื้อชาติต่างศาสนาแต่แบบ ก็คือเป้าหมายเราก็คือด้วยกันก็คือให้ประเทศชาติเราพัฒนาเงี้ยค่ะ
นี่คือเสียงสะท้อนของครูใต้หลังจากเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่นับวันครูกลับตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มผู้ก่อเหตุหลังจากครูในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เสียชีวิตไปแล้ว157รายสร้างความหวาดกลัวให้กับครูผู้สอนในพื้นที่เสี่ยงเป็นอย่างมากจนกระทั่งเกิดมาตรการรักษาความปลอดภัยครูตลอด 24 ชั่วโมง นายวิชาญอธิกพันธ์อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมะนังกาหยีตำบลมะนังกายออำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสบอกถึงการสอนตลอดทั้งชีวิตในพื้นที่เสี่ยงว่าชีวิตครูใต้ลำบากทั้งสภาพจิตใจและความปลอดภัย
เหนื่อยกับการที่เราจะต้องระมัดระวังตัว สวัสดิภาพของเราเนี่ยมันเหมือนกับทุกคนทุกวัน ทุกวินาทีที่เราไม่รู้เลยว่าชีวิตเราจะเป็นอย่างไร นะครับ ครูเขาจะเครียดมากผมไม่แน่ใจว่าเป็นโรคประสาทอะไรบ้างหรือเปล่าใช่ไหมเพราะกลัวนะเพราะว่าทางสาธารณสุขหรืออะไรต่างๆตรงนี้น่าจะมาดูแลตรงนี้บ้างถ้าเผื่อใครทำได้นะ ผลครับแล้วยิ่งเครียดยิ่งตอนนี้ยิ่งเครียดมาก เครียดแล้วก็พอไปโรงเรียนมันก็มีส่งผลถึงเด็กด้วยก็ โอเคมานี้ถึงเรียนขนาดโรงเรียนในขณะนี้ก็ไม่กล้าจะสอนก็ตาเลือกลักใครจะเข้ามาบ้างว่าอะไรต่างๆทำนองนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นความเครียดที่เกิดจากสถานการณ์ซึ่งครูที่นี่แย่มากๆครับ
เช่นเดียวกับครูบุญนาดารักจันทร์อดีตครูสอนที่โรงเรียนบ้านน้ำดำตำบลปุโลปุโยอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีที่คนใกล้ตัวถูกคนร้ายกราดยิงถึงกับเสียชีวิตทำให้หวาดระแวงกับเหตุการณ์ความไม่สงบเพราะทุกวันนี้แม้แต่อยู่ในโรงเรียนก็รู้สึกไม่ปลอดภัยแต่ปัจจุบันเขาตัดสินใจเข้ามาอยู่ที่ศูนย์ครูใต้ซึ่งมีบ้านพักให้อาศัยและมีโรงเรียนให้สอนที่โรงเรียนพระราชดำริศูนย์ครูใต้จังหวัดปัตตานีแห่งนี้ ศูนย์ครูใต้จังหวัดปัตตานีแห่งนี้ครับมีบ้านพักถึง150 หลังเพื่อรองรับครูผู้ได้รับผลกระทบจากความรุนแรงในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับเป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครับ
ก็คือบรรจุที่โรงเรียนบ้านน้ำดำอะค่ะก็คือจะห่างจากนี้ประมาณ2 กิโลอะค่ะค่ะ ถึงก็เพราะว่าโรงเรียนที่นี่เปิดเขาก็ต้องการครูมาช่วยราชการถึงก็เราก็สมัครมาเขาก็คัดเลือกเราก็ได้มาอยู่ตรงนี้ค่ะ ค่ะ
คือโรงเรียนนั้นห่างจาก
แล้วเย็นวันนั้นเย็นวันพฤหัสเรานี่กำลังเดินทางกลับบ้านก็คือวันนั้นแบบลาวันศุกร์วันหนึ่งก็เลยโทรบอกแกว่าพี่สำลีว่าเดี๋ยวกับข้าวโรงเรียนถ้ายังไงก็มาส่งพรุ่งนี้เช้านะพี่นะถึงแกก็รับสายแกก็บอกว่า เดี๋ยวผมกำลังจะเข้าไปนะครูผมกำลังกลับผมกำลังกลับแกว่าอย่างเงี้ยแล้วก็วางสายไปแบบไม่ถึง10 นาทีไม่ถึง10 นาทีแกก็โทรมาหาเราแบบโทรมาแล้วบอกครูช่วยด้วยช่วยด้วยผมโดนยิงผมโดนยิง แล้วแบบมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบมีความรู้สึกว่าแบบเขาโทรมาขอช่วยชีวิตนั้นเขาโทรมาช่วยขอช่วยชีวิตกับเราแล้วแบบพี่ยังขับรถอยู่แบบใจนี่แบบสั่นตึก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 ไปหมดแล้วถึงก็จอดรถระหว่างทางก็รีบโทรมาหาครูในบ้านพักก็บอกว่าช่วยไปบอกชาวบ้านเร็วช่วยไปบอกชลบว่าแบบพี่สำลีโดนยิงถึงก็โทรหาแม่ครัวโทรหาพานโรงแบบแกโดนยิงถึงก็เข้าไปกันก็ไปถึงก็ แก โดนกระสุนสาดแต่แบบแกแกล้งตาย แล้วแกก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเมียแกที่อยู่นั่งด้านหลังกระบะที่ขายของเสียชีวิตตรงนั้นเลยค่ะ
ครูใต้หลายคนยอมรับว่าถึงแม้จะสอนนักเรียนในพื้นที่เสี่ยงด้วยอุดมการณ์ที่แท้จริงแล้วแต่ความปลอดภัยก็ยังเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการเพราะความรุนแรงที่เกิดขึ้นตลอด 9 ปีในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลาผู้ก่อความไม่สงบมักมีเป้าหมายพุ่งไปที่หน่วยงานรวมไปถึงเจ้าพนักงานที่เป็นสัญลักษณ์ของราชการไทยแต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจะจัดชุดทหารรักษาความปลอดภัยครูตลอด 24 ชั่วโมงอาจสร้างความมั่นใจให้กับครูแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะปลอดภัยเลยทีเดียวเพราะต้องยอมรับว่าในอดีตที่ผ่านมาทหารถูกลอบทำร้ายมากกว่าครู กิติชัย นาคเกษมถ่ายภาพ ทินณภพ พันธนามคมชัดลึกทีวีรายงานครับ